คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยทำอะไรไม่แพ้ชาติไทยในโลกนะคะล่าสุดเองค่ะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาค้นพบสารเซซามินสารตัวนี้เข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งนะคะค้นพบครั้งแรกของโลกด้วยล่ะค่ะที่หน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สามารถบันทึกภาพถ่ายเซลล์มะเร็งที่กำลังถูกทำลายจากการใช้สารเซซามินได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะคะแล้วก็ยังค้นพบวิธีที่ทำให้สารเซซามินที่ไม่ละลายในน้ำสามารถละลายในน้ำหรือว่าเครื่องดื่มได้ทุกชนิดค่ะโดยเฉพาะนักดื่มแอลกอฮอล์ที่ทำให้ลดอาการแห้งลงได้ทางด้านศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาประเทศไทยคงคุ้นเคยกับคำว่าเซซามินกันมานานแล้วซึ่งสารเซซามินนี้นะคะมีผลช่วยให้อาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าไปช่วยเสริมยาคีโมรักษามะเร็งค่ะและล่าสุดทางคณะผู้วิจัยประสบความสำเร็จในการทำให้เซซามินบริสุทธิ์ที่แต่เดิมเนี่ยไม่สามารถละลายน้ำได้กลับมามีคุณสมบัติละลายน้ำนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยจึงทำให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับเครื่องดื่มต่างๆโดยที่ไม่ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มและลักษณะทางกายภาพเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งผลการทดสอบสารเซซามินที่นำไปปรากฏที่นำไปใช้นะคะปรากฏว่าสามารถไปกระตุ้นเอนไซม์ที่ไปช่วยเร่งการทำลายความเป็นพิษของแอลกอฮอล์ในตับได้เป็นอย่างดีไม่ทำให้เกิดอาการแห้งแล้วก็อาจจะทำให้เมาช้าลงได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้การนำสารเซซามินมาทดสอบกับเซลล์มะเร็งก็พบว่าเซลล์มะเร็งนั้นฝ่อลงแล้วก็หลุดออกจากกันเนื่องจากว่าตัวของสารเซซามินเข้าไปทำลายโมเลกุล PDL1 หรือว่าเกราะป้องกันของเซลล์มะเร็งให้ลดลงด้วยทำให้ผู้ป่วยมะเร็งอาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
เมื่อเรานำเอาเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงที่มีการแสดงออกของโมเลกุล PDL1 บนผิวเซลล์เนี่ยนะครับ แล้วก็ T เซลล์เนี่ยมันไม่สามารถไปทำลายได้ พอเราเอาเซลล์มะเร็งที่มี PDL1 อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เซซามิน นะฮะไม่ว่าจะเป็นเซซามินละลายน้ำหรือเซซามินที่อยู่ในงาเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเราพบว่าเราไปลดปริมาณของ PDL1 แล้วเนี่ย T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยเราแสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับว่า T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยสามารถไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดกระบวนการอะพอปโตซิสมากขึ้นตายมากขึ้น และหลุดออกจาก จานเลี้ยงเซลล์ได้ มากกว่าที่ไม่มีการใช้เซซามิน อันนี้ก็เป็นการยืนยันทางห้องปฏิบัติการ นอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการศึกษาวิจัยในหนูทดลองนะฮะโดยความร่วมมือกับอาจารย์ดร.ลวิวรรณนะครับที่ภาควิชาชีวเคมีนี่เองนะครับ เราได้พิสูจน์แล้วว่าสารสกัดเซซามินและสารสกัดเฮสเปอริดีนนะฮะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดมะเร็งตับ ซึ่งจะรายงานผลสุดท้าย นะครับ เร็วๆนี้นะฮะเรากำลังมีข้อสรุปและกำลังเขียนผลงานวิจัยสุดท้ายให้พวกเราได้ทราบกันในเร็วๆวันนี้ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ